นับเป็นปรากฏการณ์ความสนุกครั้งใหญ่นะคะเมื่อไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา ได้ร่วมกับ Solid Enterprise นะคะผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย Playmobil แบรนด์ของเล่นของสะสมระดับโลกที่ครองใจเด็กๆนะคะและนักสะสมมานานกว่าครึ่งทศวรรษและ AAS Auto Service นะคะตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ปอร์เช่แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จัดงาน Playmobil 50 Anniversary at ICONSIAM นะคะเนรมิตเจริญนครฮอลล์ชั้น M ไอคอนสยามให้กลายเป็นอาณาจักรของ Playmobil พร้อมชวนครอบครัวคนดังนะคะคุณณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา คุณนาน่าธัญญานะคะแล้วก็ลูกสาวน้องเนล่ามาร่วมเปิดตัวฟิกเกอร์ Playmobil นะคะในชุดไทยเป็นครั้งแรกของโลก ก่อนเปิดโลกแห่งจินตนาการอันไร้ขีดจำกัด ให้น้องๆหนูๆนะคะและคนรัก Playmobil ได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมความสนุกมากมายตลอด 7 วันเต็ม ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 กันยายนนี้ และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าภายในไอคอนสยามครบ 1,500 บาท สามารถนำใบเสร็จนะคะมาแสดงที่จุดบริการภายในงาน รับทันทีฟิกเกอร์จากแบรนด์ Playmobil นะคะมูลค่า 250 บาทจำนวน 1 ตัวต่อ 1 ใบเสร็จจำกัดจำนวนที่ 1,000 ตัวเท่านั้นอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ตื่นเต้นนะจริงๆไม่ใช่แค่ผมตื่นเต้นคนนี้ก็ตื่นเต้น <laughs> แล้วก็แบบว่าละลานตาไปหมดเลยครับแล้วก็ได้เห็นของสะสมของ แฟนตัวยงของ Playmobil ด้วยที่เขาแบบสะสมเป็นคอลเลกชันใหญ่เป็นเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราเห็นแล้วเราก็โอ้โหแบบ เขา มันเสริมสร้างจินตนาการจริงๆแม้กระทั่งเราขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เรายังรู้สึกว่า
มันน่าเล่นมาก
มันน่าเล่นมาก แล้วมันมีเรื่องราวมี story แล้วมันแบบ เราจินตนาการไปได้ไม่สิ้นสุดเลยอะครับมีทั้งเรื่องของอาชีพเรื่องของ
มีเป็น mermaid เป็นมีจินตนาการแฟนตาซีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆอย่างเลย
เนชอบ mermaid
เอาเชื่อ mermaid
ก็เหมาะแบบว่าเล่นได้ทั้งครอบครัว เราไม่เบื่อผู้ใหญ่ก็ไม่เบื่อเด็กยิ่งไม่เบื่อใหญ่
ใช่ ผมว่าน่ารักมากเลยอ่ะทางบริษัท Playmobil เนี่ยแล้วก็รวมถึง คนที่ตัดชุดไทยมาใส่ให้นะครับก็เป็นความคิดสร้างสรรค์มากเลยผมว่าการเล่นของเล่นเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอายุเลยนะครับแล้วก็ การเอาความเป็นไทยเข้าไปบวกกับของเล่นเนี่ยมันน่ารักมากเพราะว่ายังไงเราก็ยังเป็นคนไทยนะแล้วก็ Playmobil เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของเยอรมันเป็นแบรนด์ยุโรปแต่ว่าผมก็เชื่อว่าการที่เขามา cooperate มาแบบร่วมมือกับ Porsche กับหลายๆแบรนด์ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เด็กๆเนี่ยมี option ในการเล่นมากขึ้นแล้วรวมถึงตัวผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ การมาทำคอลเลกชันชุดไทยเนี่ยมันแบบ เราเป็นในฐานะคนไทยเราก็รู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยนะครับแล้วก็จะได้ส่งเสริมความเป็นไทยให้ชาวต่างชาติได้เห็นด้วย มีครับผมเล็งไว้แล้วมีอยู่2คันที่อยากได้มากแล้วก็วันนี้น่าจะต้องแบบโดนกลับบ้านแน่นอน แล้วก็ของเดล่านี่ก็มีทั้ง collection Princess ทั้ง Mermaid อะไรที่เขาเล็งๆไว้เราเอาแคตตาล็อกไปดูก่อนแหละ ครับวันนี้น่าจะซื้อกลับบ้านหลายชุดอยู่ ผมว่าเสน่ห์ของ Playmobil เนี่ยมันคืออย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นแบบเหมือน การเล่นแบบ pretend play ได้หลากหลายรูปแบบ แล้วรวมถึงอาชีพด้วยให้เด็กเนี่ยเขาได้สรรสร้างและได้จินตนาการว่าอาชีพแบบนี้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกยังไงนะ เวลาเขาเล่นเขาจะ ได้แบบฝึกการเข้าสังคม ฝึกการแบบเหมือนเตรียมตัวในอาชีพที่เขาชอบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเนี่ยคือเสน่ห์ของ Playmobil ที่เขามีoption ให้เลือกหลากหลาย แล้วก็รวมถึงพวกสัตว์ในจินตนาการต่างๆ เรื่องราวพวกแบบmythology แบบที่มันเป็นแบบ นิทานต่างๆ รวมถึงแบบ pirate อะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ มีให้แบบให้เลือกเยอะ
มันมีอุปกรณ์เล็กๆที่มันเสมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ก็คือสามารถทำให้เขาจินตนาการเหมือนแทนที่จะเล่นของจริงเป็นผู้ใหญ่มันก็จะเป็นอันเล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
่ อืม ครับ
เหมือน
แล้วก็เขา ได้ฝึกเด็กๆเนี่ยก็ได้ฝึกกล้ามเนื้อไปด้วยฝึกการใช้มือการแบบว่าการสัมพันธ์ระหว่างตาจมูกปากแล้วก็การสัมผัสด้วยเลยครับก็สำหรับใครที่เป็นแฟน
pretend play
Playmobil นะครับหรืออาจจะยังไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้นะครับ ก็อยากให้ลองมาสัมผัสความ
ไหนจะไปต่อ
magical ของเขาดูนะครับ เพราะว่า
ไปเลยเหรอ
เขาก็ยังจัดงานที่นี่ผมว่าน่าจะจัดโชว์ที่นี่อยู่อีกหลายวันนะครับก็แวะเวียนมาดูกันได้ที่ไอคอนสยามนะครับ
คุยกับป๊าป๊าอยู่กล้องถ่ายหนูแล้วยิ้มก่อน ทำปากจูแล้ว
ก็เชื่อว่าถูกใจทั้งเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่แน่นอนครับ
หัวเราะสิ